สวัสดีครับ พบกับหงแดงอีกครั้ง ควันหลงมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 2 มกราคม ควันหลงมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 2 มกราคมมาช้าเป็นพิเศษ สาเหตุที่มาช้า 2 กรณี 1. FC หงแดงนะ เพื่อนๆเนี่ยเชิญไปนู่นไปนี่ ช่วงปีใหม่ 2. หงแดงต้องการเช็คกระแสจากโลกโซเชียล จาก FC หงแดง เพื่อเติมเต็มมิตินะ ในเชิงลึกเพื่อที่จะมาเล่าให้ FC ได้ฟังว่า มวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 2 มกราคม ความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหน ทำไมโลกโซเชียลถึงเดือด ปุบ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  ทะลุ100 องศา สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มาช้า ช่วงนี้อยู่ในเทศกาลปีใหม่ ก่อนเข้า ควันหลงก่อนเข้าอ่านคอมเมนต์ หงแดงขอสวัสดีปีใหม่ FC ปีใหม่นี้นะ ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนา เฮงเฮงรวยรวย กันทั่วทุกคนเทิน สวัสดีปีใหม่ครับ ไปเลย ก่อนเข้าควันหลง ไปเลยนะตอบคำถาม FC ก่อน FC หงแดงนี่ถามเข้ามาเยอะไม่ตอบไม่ได้ ใครที่หงแดงไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบไม่ต้องโกรธนะเคารพทุกคอมเมนต์เคารพทุกคน แต่วันนี้ขอหยิบยกมาในเคสพิเศษต้อนรับปีใหม่ พร้อมคำอวยพร คนแรกนะอารีสวัสดิ์ อารีสมัตินี่ FC ตัวยงเลย สวัสดีปีใหม่ครับคุณหงแดง ให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจาก ภัยอันตรายทั้งปวง ให้กิจการการงานของท่านประสบผลสำเร็จ ขอบคุณครับ คุณศักดิ์ชัยร้องหานสวัสดีครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยครับอาจารย์ขอบคุณครับ คุณเฉินนะ ตามน้าหงแดงทุกอาทิตย์ขอบคุณครับ แม็กแท็ก เป็น FC ผู้หญิงจากเชียงใหม่นะน่ารักมาก แม็กแท็กบอกว่าขอให้อาจารย์อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ วันนี้แม็กแท็กตามทุกคู่นะคะอาจารย์หงแดงขอบคุณครับทวัฒน์บุญยืน มวยป่วยมวยถอนยังมีมวยมาแทน ถ้าวันไหนอาจารย์หงแดงป่วยใครจะแทนครับ ขอบคุณครับ ตามยอด ET แบทแมน ครับผมขอบคุณครับ อะตอมโม สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ขอบคุณครับ สอนสวัสดีครับ T444 สวัสดีครับ ขอให้คุณหงแดงสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ คุณวิกรมกลมดี FC ตัวยงนะนี่แฟนหงแดงคุณวิกรมเลย มวยตัวเดียวกลับบ้าน โอ้โห คุณวิกรม หงแดงหล่นบทวิเคราะห์ไปนี่นะทั้ง4คู่หงแดงมั่นใจทุกคู่เลย ในการหล่นบทวิเคราะห์นี่นะหงแดงมั่นใจมาก ทำจากใจนะ มองไปที่อาวุธ ราคายังไม่ออกแต่มองไปที่อาวุธมองไปที่วิธีการต่อสู้ ถ้าเลือกจิ้มนะเลือกจิ้มตัวใดตัวหนึ่ง มวยมีโอกาสแพ้ชนะ แต่หงแดงมั่นใจตัวเองมากทั้ง4คู่ว่าจะเข้าทั้ง4คู่ นี่คือบทวิเคราะห์ที่ออกมาจากใจไม่มีลับลมคางตรงไปตรงมา แต่ผมลืมอ่านคุณวิกรมโอ้โห ตัวที่ผมคิดว่าเป็นทีเด็ดมากที่สุดนะ พรพรหม ยอด ET แบทแมน ชาลี ผิดหวังที่ชาลีนิดนึงวันนี้สู้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คุณอภิสิทธิ์ด่านทหารสวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์หงแดงสวัสดีครับหนุ่มศรีสะเกษสวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์น้องรักจากศรีสะเกษ สิรินทรสมภักดี FC ตัวยง สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ขอหนึ่งตัวกลับบ้านไม่ได้อ่านคุณสิรินทรแต่ถ้าไม่ได้อ่านคุณสิรินทรดูคอมเมนต์หงแดงแล้วสามารถจิ้มได้ ID Phone ชอบมากครับอาจารย์หงแดงขอบคุณครับเอกลักษณ์นุชพันธ์ตามครับโอ้โหขจัด ปานุมัติชอบมาก คุณใหญ่นี่ FC จากสปป.ลาวสบายดีอาจารย์หงแดงสบายนี้ก็คือคำทักทายนะว่าสวัสดี เราจะอ่านเป็นแปลงเป็นภาษาไทยเลยสวัสดีครับอาจารย์หงแดงขอให้เข้าทั้ง4คู่ครับ รักเหมือนเดิมโอ้โหขอบคุณมากครับ คุณจีสวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ผมขอสวนไม่เป็นไรนี่คือหนึ่งความคิด FC ทุกคนนี่เปิดกว้างนะ สวนก็ได้ไม่สวนก็ได้เชื่อก็ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรหงแดงไม่ได้ห้าม นี่คือการแสดงออกที่เป็นประชาธิปไตยนะ ไม่ได้ห้ามว่าFC จะต้องไม่สวนจะต้องตามหงแดงไม่ใช่สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ชอบสวนไม่ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน ไม่ว่ากัน คุณดิฟสวัสดีปีใหม่ขอให้หงแดงพบแต่ความสุขความเจริญขอบคุณครับ CSC Oppo ชอบความหนักของนักรบถูกต้องนักรบนี่มีความหนักนะอาวุธดีแต่วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจริงๆนักรบเนี่ยวันนี้น็อกได้นะ ทำได้ทำขาดได้ แต่นักรบพลาดไปนิดหนึ่งชะล่าใจ การชะล่าใจนี่ทำให้ถึงกับแพ้ได้ น่าเสียใจน่าเสียดาย มาที่คุณทวัฒน์ภูเทง ตามทุกคู่ครับอาจารย์หงแดงขอบคุณครับรัชพงศ์สุขมามอน ตาม3ตัวขอสวน1ตัว800,000เล็กโอ้วันนี้800,000เล็กเกือบมาได้ ภายใต้การแก้เกมของเจ้านนท์นะ โอ้โหน่าสนใจมาก คุณอุดรคำปัดตามครับ คุณอุดรปัดสาวโรนะขอโทษตามครับ คุณชาคริต1รองน้ำเงิน2แดง3แดง4แดง เข้า1คู่นะวันนี้เข้า1คู่ ชัยรัตน์เสือนาคตาม ติดตามหงแดงตั้งแต่ทำถอดรหัสมวยไทยมันๆโอ้โห FC เก่าแก่เลย ตามตลอดนะขอบคุณมากๆมาที่ เอกวิทย์ วังซอยถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคุณเอกวิทย์สวัสดีปีใหม่ขอทีเด็ด1คู่ครับโอ้โห ชัดชูโชคชัย FC ตัวยงนะ สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์หงแดงผมชอบข้อมูลช่างก่อนชกมากๆขอบคุณ อุบลนากรรมแบทแมนรอรับเสื้อสามารถได้เลยโอ้โหสุดยอด มาเตอร์โมบิลเนี่ย FC จากสมุยนะ1เงิน2แดง3แดง4แดง เข้า1คู่ จักกริดวิชัยดิตเนี่ยน้องรักจากสมุยนะ1เงินหัวใจดี2แดงได้เก๋า3แดง เงินดูมาอ้วน4แดง ติดตามอาจารย์หงแดงตลอดขอบคุณครับคุณจักริด สุนิตยาชูแก้ว FC จากนครศรีธรรมราช โอ้ขอบคุณมากครับนี่นครศรีธรรมราชนะ หงแดงอยากจะชมอย่างหนึ่งนครศรีธรรมราชเนี่ยถือว่าเป็นเมืองมวยนะ เป็นเมืองหลวงของเมืองมวยภาคใต้ หงแดงขอชื่นชอบขอชื่นชม คนดีๆนครศรีที่ทำเกี่ยวกับมวยโอ้โหเยอะมาก เยอะไปหมด ขอชมเป็นออเดิร์ฟนะ ขอชมเป็นออเดิร์ฟพรัญชัย คุณพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ผมขอชมทำงานเพื่อสังคม ฮิปปี้สิงห์มณี คมทุ่งสงเหล่านี้โอ้โหทำเพื่อวงการมวยคนปากใต้ดังๆทั้งนั้นยิ่งมวยรอบปูนเสือนะ ฉลามดำนายกเอท่าศาลาเนี่ย ผมมองว่านี่คือพุทธล้อเหล็กสอง ไปก่อนนะไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน พันลบนิ่มอุราเชื่อถือได้ข้อมูลอาจารย์หงแดงขอบคุณครับ ฮาราน พูดถึงเรื่องมวยเนี่ย วิจารณ์มวยเนี่ยดีที่สุดอาจารย์หงแดงคุณฮารานนี่ถือว่าน่าจะมาเป็นครั้งแรก ตรีหมิ่นหมันติดตามครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามนะเคารพ FC ทุกคน เคารพทุกข้อคิด ถามมาดีตอบดีถามมาไม่ดีก็ตอบดีเพราะมองว่า FC คือเพื่อนพี่น้อง บางคนกวนมาบางคนทำนู่นทำนี่มาไม่โกรธ ถือว่าเป็นหนึ่งของแง่คิดประชาธิปไตยสามารถทำมาได้สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ เพราะนี่คือหนึ่งช่องนะหงแดงมองว่าช่องมวยหงแดงเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งช่องของมหาชนนะทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ด่าติชมเข้ามาได้ FC หงแดง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ นะยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยยอด Subscribe เนี่ย ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยกดติดตามให้หงแดงด้วย ไปที่ มวยไทย7 สีวันนี้นะควันหลง อันนี้จะเล่านะจะเล่าควันหลงให้ฟัง คู่หนึ่งนะเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเจอชาลีห้างทองเมลดา วันนี้เพชรวิเศษนี่แกร่งทั่วแผ่น โอ้อาวุธดีมากแข้งขวาวงในดีหมด ขณะที่ชาลีวันนี้มาสู้นะน้องชาลีมาสู้ ต่อยวันนี้ถือว่าต่อยดีอะ มาสู้แต่แพ้อาวุธแพ้หลักแพ้เหลี่ยมนะวันนี้เจอเพชรวิเศษเพชรวิเศษไม่ธรรมดาเลย แข้งขวาเตะแล้วเนี่ยเตะขวาไปนี้แล้วลอยตัวนะชาลีต้องแบกต้องโหนโอ้โหเหนื่อย วันนี้เดินเล่นเข่าวงในก็เจอขวางหน้าแทงโอ้โหตัวใหญ่เหลี่ยมดีเพชรวิเศษวันนี้ชาลีสู้ไม่ได้ไม่เสียของ ฝึกซ้อมต่อไปชาลี แพ้ไม่เป็นไรอามองว่าวันนี้เรามาดีนะ มาดีส่วนชมเพชรวิเศษเพชรวิเศษวันนี้เตรียมตัวมาดีมาก พี่เฉียบวางแผนการชกได้ดีมากๆเลย วันนี้ แข้งขวาทำได้ดีขณะที่วงในเนี่ย ลูกแก้ลูกกันโอ้โห สุดยอด มีอนาคตนะ ชาลีก็มีอนาคต ไปที่คู่2โยคีรีทีเอ็นมวยไทยเจอกับพรพรหมช.5 พยัคฆ์นี่คือเต็งหนึ่งเลย พรพรหมนี่ถือว่าเป็นชอบหนึ่งของหงแดง หยกคีรีวันนี้ แพ้แข้งซ้าย แพ้แข้งซ้ายกับเข่าในแพ้เห็นเลยนะแพ้สองอย่างแข้งซ้ายนี่โดนเต็มๆแก้ไม่ตกเลย ซ้ายหน้าของหยกคีรีวันนี้ไม่มีเลย วันนี้มาตัวเล็กกว่าด้วยซ้ายหน้าหยกคีรีไม่มี จะเดินเล่นในอย่างเดียวเลยเดินเล่นในเจอคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่กว่า คีบไม่ได้นะ คีบขึ้นคอไม่ได้แต่วันนี้โอ้โหขอบอกว่าพรพรหมเนี่ย เก่งว่าเด็กคนนี้ใช้ได้ แข้งซ้ายนี่ออกได้ดีโอ้โหหนักๆส่วนวงในเนี่ย หยกคีรีนี่ปิด ทำอะไรไม่ได้เลยพรพรหมนี่ปิดเกมวงในได้สนิท โอ้โหวันนี้พรพรหมมาใหญ่หยกคีรีหาไม่เจอเลยวันนี้ แพ้ขาดลอย มาที่คู่3คู่3 800,000เล็กเจอยอดอีทีนะโอ้โหมวยคู่นี้เก๋านี่อยู่ที่800,000เล็ก สดอยู่ที่ยอดอีที เบียดนะหงแดงมองว่าเบียด ยก4นี่ พระจันทร์ฉายแก้เกมมาดีมากให้800,000เล็กเดินต่อยนะ กระแทกศอก ทำได้ตามแผนทุกอย่างเลยดูดีกว่าอีกดูดีด้วย ยอดอีทีแตกนะ แตก ดูว่ามาด้วย800,000เล็กทำได้นะดูว่ามาโอ้โหสนุก ปลายยก4โดนศอกขวายอดอีทีหล่นนะ หล่น แต่กรรมการไม่นับ ไม่จำเป็นต้องนับก็ได้ หงแดงบอกนะดูมวยไทยเนี่ย หล่นนี่ไม่จำเป็นต้องนับก็ได้แต่ทศนิยมอยู่ในใจ ซึ่งมวยถ้าหล่นแล้วนับนี่ก็มีผล ไม่หล่นแต่มีทศนิยมอยู่ในใจก็มีผล แต่ถ้ามวยเบียดนะเล่าถึงมวยเบียดก่อนถ้ามวยเบียดเนี่ยยก4คู่ต่อสู้ต่อยได้ตัวเองโดนต่อยนับเนี่ย ยก5พลิกมาโดนคู่ต่อสู้ต่อยนับบ้าง ขณะที่ปลายยกนี่โดนคู่ต่อสู้ตุ้ยนะ ต่อยตัวเองหล่นแต่ลุกขึ้นมาได้กรรมการไม่นับนี่มีผล ขอบอกว่านี่มีผลโดยตรงเลย สาเหตุที่มีผลโดยตรงเพราะอะไรคนได้นับยก5นี่คะแนนมันใหญ่ มันใหญ่กว่ามันเป้ง มันชนะได้ ถ้าโดนนับจบถ้าไม่โดนนับคนได้นับยก5เนี่ย ดูดีกว่า ยังไงก็8-10นะ ถ้าโดนนับเหมือนกันนี่เซมเซม แต่อันนี้ไม่โดนนับปั๊บ คนที่ไม่โดนนับเนี่ย เสียเปรียบ เนี่ยนี่เหมือนกัน800,000เล็กราชานนท์โดนศอกหล่นไปให้กรรมการ กรรมการไม่นับ รัชกรดาราพันธ์ไม่นับให้โอกาสลุกขึ้นมา ยก5 800,000เดินนะแต่ก็ไล่ไม่จนหาไม่เจอ วันนี้800,000มาดี สู้เต็มที่ขณะที่ยอด ET ก็แกร่ง แพ้ไม่เป็นไรไม่เสียของ800,000วันเล็กวันนี้มาดีมาสู้เหนือความคาดหมายนะ ระบบหายใจนี่ว่าดูดี แก้ไขเรื่องสภาพร่างกายนิดนึง เพิ่มความสดเพิ่มความสดนี่ของนักมวยนะ กินนะพูดชัดๆเลยไม่ต้องพูดว่าทานรับประทานพูดว่ากินผลไม้ กินโปรตีนนะกินพวกผักผลไม้ เน้นเสริมก่อนวิตามิน เสริมสร้างความกระชุ่มกระชวยให้ร่างกาย เน้นโปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ตรงนี้800,000ต้องรีบไปทำเลย เพราะเราอายุเยอะ ชกไฟต่อไปต้องทำเหมือนที่พี่หงแดงบอกทดลองไปทำดู กินผลไม้กินวิตามินซีซ้อม กินโปรตีนให้น้อยลง พลังงานน่ะ กินพลังงานโปรตีนให้น้อยลง เสริมคาร์โบให้ เอากินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงเสริมโปรตีนเข้าไปเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไฟหน้าถ้ามาชก พี่มองว่า800,000เล็กจะมาดีกว่านี้ มาถึงคู่เอกคู่ปัญหา เหนือธรณี ชนะใจกรรมการ นักรบแฟร์เทค ชนะใจคนดู ว่างั้นเลย มวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยคู่ปัญหาไหม มองว่าไม่ถึงกับมีปัญหาหรอก มวยคู่นี้นะ การตัดสินเนี่ยมุมมองมันอยู่ที่มุมมองใครมุมมองมันเป็นมุมมองของกรรมการ สามารถออกได้ เหนือธรณีชนะใจกรรมการ แต่นักรบชนะใจคนดู โลกโซเชียลโอ้โหโจมตีกระหน่ำซัมเมอร์เซล นักรบแพ้ได้ยังไง แพ้ได้ ขณะที่เหนือธรณี โลกโซเชียลโจมตีคุณไม่อายหรือไม่เกี่ยวกับเหนือธรณี อย่าว่าเหนือธรณี หงแดงไม่อยากให้ว่าเหนืออย่าว่าเหนือธรณีหน้าไม่อาย ไม่เกี่ยวกับเหนือธรณี การต่อสู้ที่มองด้วยสายตามกรรมการเขาตัดสินให้แพ้ มองไปที่นักรบ อันนี้มองก่อนมุมมองหงแดงนะ มองไปที่นักรบ มองไปที่เหนือธรณี ในมุมมองของหงแดง หงแดงมองเหมือนคนทางบ้าน ไม่ได้มองเหมือนกรรมการ มองเหมือนคนทางบ้าน แต่เมื่อมีผลแพ้ชนะออกมาเราต้องยอมรับ วันนี้นะนักรบหงแดงขอตินิดนึง วันนี้เราทำได้ทำไมไม่ทำให้ตลอด สตาร์ทมาตั้งแต่ยกหนึ่งเดินบทเดินเบียดเลย วันนี้ผมมองว่าคุณน็อกได้ คุณทำได้หนักกว่านี้อีก ทำไมคุณไม่ทำทำไมคุณไม่เดินให้สุด หมัดมวยที่ต้องใช้สายตาตัดสินนะ มันมองคนละมุมได้ แต่วันนี้ขอตินักรบ ทำได้ไม่ทำเดินได้ไม่เดินเดินให้สุด คุณจำได้คุณชกกับกิ่งซางเล็กได้ไหม ชกกับกิ่งซางเล็กเนี่ย คุณต้องทำแบบนั้นเลยทำได้ทำเดินได้เดิน เดินให้สุด ทำให้ชัดเจน วันนี้ถ้าคุณเดินได้เดินบทเดินเบียดวันนี้คุณลุ้นนับน็อกได้แต่คุณไม่ทำนะคุณปล่อยโอกาสทองทิ้งไป พอแต่ปล่อยโอกาสทองทิ้งไป ผลการตัดสินแพ้ บ่นว่าเสียดาย ผมก็เสียดายแทนคุณ แต่คุณต้องเดินบทเดินเบียดเหมือนกับต่อยกับกิ่งซาง ทำเต็มที่ วันนี้ลุ้นนับน็อกได้คุณไม่ทำวันนี้เหนือธรณีมาสภาพไม่ดีด้วย แต่ปล่อยโอกาสทอง ให้ลอยไป อันนี้ขอตินักรบ ส่วนแบทแมนวันนี้มาต่ำกว่ามาตรฐาน ออกอาวุธแต่ละลูกไม่มีน้ำหนัก สภาพ แทบไม่มีเลย แชมป์ช่องเจ็ดเสื้อสามารถ วันนี้โชคดีนะ คุณได้นั่งอยู่ในใจของกรรมการ กรรมการตัดสินให้ชนะ แต่ในสายตาของคนทั้งประเทศคุณแพ้ ชกเสื้อสามารถช่องเจ็ดป้องกันแชมป์ นักชกช่องยอดเยี่ยมช่องเจ็ด คุณต้องฟิตซ้อม ทำทุกอย่างให้เป็นพระเอกไม่ใช่มาสภาพนี้ ต้องทำให้ดีทำให้เหนือชั้น ถ้าไม่พร้อมแจ้งโปรโมเตอร์สิขอถอนก่อนเลื่อนไปอาทิตย์หน้าก็ได้ ให้มีความพร้อมมากที่สุดไม่ใช่มาต่อยในสภาพนี้ นักชกยอดเยี่ยมช่องเจ็ดมันมีศักดิ์ศรีนะ อันนี้ขอติเหนือธรณี หรือแบทแมนสามใจวิเศษสุข ขอด่านักรบไม่เดินให้สุด ไม่ทำให้แบบทะลุมิติ ด่าทั้งสองคนนี่แหละ นี่คือควันหลงมวยไทย7 สี โลกโซเชียลโจมตี ก็ไม่เป็นไร แต่หงแดงได้เผยความในใจ ด่าทั้งสองคน ไม่ชม วันนี้เวลาหมดเวลา พบกันใหม่บทวิเคราะห์มวยไทย7 สี อาทิตย์ที่ 9 เดี๋ยวหงแดงมีบทวิเคราะห์ดีๆมาฝาก ก่อนลาในวันนี้ขอให้ FC ทุกคนมีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนา เฮงๆรวยๆกันทุกคน สวัสดีปีใหม่